คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ยังอยู่กับคุณวีรวรรณค่ะ กับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเดนต้าเมดนะคะ เพื่อสุขภาพช่องปากและฟันของคุณผู้ชมนะคะ อยากจะให้ตั้งใจฟังดีๆ เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษจริงๆนะคะ เชื่อว่าทุกท่านถ้ามีโอกาสได้ใช้ครั้งแรกแปรงไปปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าแตกต่าง รู้สึกสัมผัสได้ถึงความสะอาดสดชื่น แล้วมันไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ที่เราเคยใช้มาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องถามคุณวีรวรรณต่อเลยค่ะ ว่าส่วนประกอบต่างๆในยาสีฟันเดนต้าเมดเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เดนตาเมดเนี่ยบริษัทของเราได้ทำการค้นคว้าแล้วก็วิจัยนะคะเลือกส่วนผสมที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้รับคุณประโยชน์ส่งผลดีต่อสุขภาพเหงือกและฟันนะคะเข้ามาเป็นส่วนประกอบนะคะส่วนประกอบหลักๆนะคะอย่างแรกก็คือการพลูนะคะ
ค่ะ อืม
การพลูเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นแค่สมุนไพรธรรมดาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
นะคะการพลูเนี่ยของยาที่เป็นส่วนผสมในยาสีฟันเดนตาเมทเนี่ยนะคะเราคัดเป็นเกรดยา
อืม
นะคะ
ค่ะ
การพลูเองเนี่ยนะคะมีสารสำคัญเรียกว่ายูจินอล
ค่ะ
มีสรรพคุณอะไรล่ะคะสรรพคุณช่วยในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแล้วก็จะใช้ในทางทันตกรรมเนี่ยมีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อเวลาเราไปทำฟันนะคะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนคุณหมอฉีดยาชาเราแล้วก็ทำฟันเพื่อระงับอาการปวดแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ระงับเชื้อซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ยาชานะคะแต่เป็นตัวน้ำมันสกัดจากการพลูคือ clove oil นั่นเอง
อ๋อค่ะที่คุณหมอเขาใช้ในทางการแพทย์เลย
นะคะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องการรักษาโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะโรคปริทันได้ด้วยช่วยบำรุงเหงือกนะคะค่ะส่วนประกอบสำคัญตัวที่2ก็คือใบฝรั่งนะคะใบฝรั่งเองมีสารสำคัญเรียกว่าแทนนินนะคะสรรพคุณของใบฝรั่งเนี่ยนะคะที่เรานำมาใช้เนี่ยจะช่วยในการระงับกลิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วยบำรุงรักษาเหงือกอย่างหลายๆท่านหลายๆคนอาจจะมีอาการเหงือกอักเสบเหงือกบวมตัวนี้เนี่ยช่วยได้เลยแล้วก็ยังมีช่วยมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยสมานแผลให้ความชุ่มชื้นกับช่องปากทำให้กลิ่นปากหอมสดชื่น
อืม ค่ะ อืม นี่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาคือตอนนี้ไม่ใช่แค่ดูแลฟันนะคะเหงือกแล้วก็ช่องปากของคุณที่มีปัญหามีกลิ่นปากมีเลือดออกตามไรฟันมีปัญหาเกี่ยวกับปวดเหงือกบวมอะไรต่างๆเนี่ยได้หมด
ใช่ค่ะค่ะส่วนประกอบสำคัญตัวที่3นะคะก็คือว่านหางจระเข้นะคะว่านหางจระเข้เนี่ยมีสารสำคัญเรียกว่าไคโปรตีนอะล็อกตินเอนะคะซึ่งจะมีสรรพคุณในการสมานแผลแล้วก็มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะหลายๆท่านอาจจะบางครั้งอาจจะทานอาหารพลาดพลั้งกัดเหงือกกัดกระพุ้งแก้มปากเป็นแผลนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
สรรพคุณของว่านหางจระเข้เนี่ยก็จะช่วยได้ค่ะส่วนสารสำคัญตัวที่4ก็คือพิมเสนนะคะพิมเสนเนี่ย
ค่ะ
มีสารสำคัญเรียกว่าบอนิโอนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยในการให้กลิ่นที่หอมสดชื่นแล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะส่วนประกอบสำคัญตัวที่5ที่ตามมาก็คือการบูนนะคะสารสำคัญในการบูนเรียกว่า
อืม อืม
saturate ketone นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสรรพคุณจะช่วยในการบำรุงรักษาเหงือกแล้วก็เพิ่มรสชาติแล้วก็ให้กลิ่นหอมสดชื่น
ค่ะ
ค่ะส่วนต่อมาก็คือเกลือบริสุทธิ์ก็มีเป็นส่วนประกอบในยาสีฟันเดนตาเมทด้วย
ใส่เข้าไปด้วยค่ะอันนี้ช่วยอะไรคะ
ใช่เกลือบริสุทธิ์ตรงนี้จะช่วยในการบำรุงรักษาเหงือกทำให้เหงือกแน่นเหงือกกระชับนะคะอาจจะเคยได้ยินคนโบราณบอกว่าบางคนแปรงฟันด้วยเกลือถ้าเป็นเกลือจริงๆก็จะไม่ดีเพราะว่ามันจะหยาบเกล็ดหยาบ
อืม ค่ะ เกล็ดใหญ่
ใช่แล้วก็หยาบก็จะทำให้เคลือบฟันบางหรือบางคนอาจจะ
ค่ะ อืม
อมน้ำเกลือตามหลังการแปรงฟันแต่ถ้าใช้ยาสีฟันเดนตาเมทแล้วเนี่ยทุกสิ่งอย่างไม่ต้องเลยจบทุกสิ่งอย่างจบอยู่ในยาสีฟันเดนตาเมทแค่หลอดเดียวเท่านั้น
อืม ค่ะ คือได้ครบหมดเลยนะคะแล้วก็ส่วนประกอบที่เป็นสมุนไพรต่างๆมากมายเนี่ยก็จะช่วยดูแลสุขภาพช่องปากเหงือกนะคะใครที่มีปัญหาปวดฟันบ้างเหงือกบวมบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้ดูแลสุขภาพได้หมดเลย อันนี้คือส่วนประกอบหลักๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะกว่านี้
ใช่
นะคะ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คือสารประกอบที่เราเอาส่วนประกอบหลักๆที่เรานำมาใช้ตรงนี้เนี่ยคือเราใส่ในปริมาณที่มากเพียงพอที่จะให้เกิดผลได้จริงในการดูแลรักษาช่องปากคือเหงือกและฟันได้จริงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ใส่แค่นิดๆหน่อยๆเพื่อให้มาเคลมไม่ใช่เพราะถ้าใส่แค่นั้นเนี่ยคือเวลาใช้เนี่ยจะรู้เลยว่าใช้เดนตาเมทแล้วต่างกับยาสีฟันยี่ห้ออื่นหรือว่าต่างกับยาสีฟันสมุนไพรยี่ห้ออื่นเพราะว่าของเราเนี่ยใส่ในปริมาณที่เห็นผลได้จริงค่ะ
อืม อืม ค่ะ อันนี้อยากจะพูดให้คุณผู้ชมเข้าใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โห ไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ยาสีฟันมา เขาก็บอกว่าเป็นสมุนไพรเหมือนกัน หรือบางทีบอกโอ้โหใส่นะ เป็นแบบ10 20 50 ตัวเยอะมาก
ถูกต้อง
แต่เราก็ไม่รู้จริงๆนะ ผู้ใช้ผู้บริโภคเองไม่รู้หรอกว่าเขาบอกว่าใส่ 20 ตัวเนี่ยเขาอาจจะใส่ในปริมาณที่ 0.1 0.01 ซึ่งใช้แล้วบางทีมันไม่เห็นผลหรือมันไม่รู้สึก
ใช่ แทบจะไม่ได้ประโยชน์ในสารสำคัญของ
อันนั้น
ตัวนั้นเลย
ค่ะแต่ของเดนต้าเมดเนี่ยกล้าพูดเพราะว่าถ้าเขาใส่ไปจริง มันต้องเห็นผลจริง เนื่องจากว่าเขามีการตรวจสอบมีรางวัลมากมายการันตีว่าเราได้ใส่ไปในปริมาณที่เพียงพอจริงๆ เพราะฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเดนต้าเมดก็เลยพิเศษ แล้วก็แตกต่างจริงๆ กับยาสีฟันทั่วๆไป ต้องให้คุณวีรวรรณแนะนำวิธีการในการใช้สักนิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะนะคะปกติเวลาเราใช้ยาสีฟันทั่วไปเนี่ยเราจะบีบเรียกว่าเต็มแปรงเลย
เต็มแปรงเลยยาว หรือบางคนบอกบีบแค่ครึ่งนึงไม่พอรู้สึกรสชาติหรือความสะอาดมันยังไม่ได้
ใช่ ใช่รู้สึกไม่มีฟองหรือว่าแปรงเราไม่สะอาดนะคะแต่ถ้าเดนตาเมทเนี่ยไม่ต้องเลยนะคะวิธีใช้เนี่ยง่ายๆเองแค่ตั้งหลอดขึ้นนะคะบีบปริมาณการใช้เนี่ยเท่าเม็ดถั่วเขียว
ต้องเยอะ ค่ะ ถ้าไม่ตัวเขียวตั้งหลอดขึ้นแบบนี้นะคะ
ประมาณแค่นี้ค่ะ
ใช้แค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่าปริมาณน้อยมาก แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช้น้อยขนาดนี้เนี่ยจะสามารถทำความสะอาดสุขภาพช่องปากและฟันได้ทั่วจริงหรือเปล่า
ได้ค่ะเพราะว่าเนื่องจากของเราอย่างที่บอกในตอนต้นแล้วว่าเป็นยาสีฟันสมุนไพรสกัดเข้มข้นเนื่องจากโน้ตฮาวในการผลิตของเรานะคะเราถึงว่าได้ใช้ในปริมาณที่น้อยแล้วก็ได้ประสิทธิภาพจริงแปรงแล้วก็จะมีฟองสะอาดทั่วทั้งปากเนี่ยกลิ่นหอมสดชื่นมากเลยลองดมสิคะ
ค่ะ กล้าพูดเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะดิฉันมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเดนต้าเมดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนแรกสงสัยมากว่าใช้ในปริมาณนิดแค่เดียว นิดนึงแค่นี้เราไม่เคยใช้ยาสีฟันน้อยขนาดนี้มาก่อน จะเพียงพอไหมจะทำความสะอาดได้ไหมปรากฏว่าทั่วทั้งปากมีฟองมีการทำความสะอาดคือมันรู้สึกสะอาดในปริมาณที่ใช้แค่น้อยแค่นี้จริงๆ
ใช่
อันนี้ยืนยันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มค่ามันเยอะมากเห็นหลอดเล็กๆนะแล้วเราใช้แค่นี้เราใช้ได้นานกว่ายาสีฟันทั่วๆไปที่เราซื้อมาในหลอดใหญ่
จริงๆ ถูกต้องค่ะ
อันนี้กล้าพูดเลย
ค่ะเพราะว่ายาสีฟันเดนตาเมทเนี่ยใช้ในปริมาณที่น้อยกว่ายาสีฟันทั่วไปถึง10เท่า นะคะแทนที่เราจะบีบเต็มแปรงเราบีบแค่นิดเดียวแค่นี้เองก็สามารถที่จะทั่วถึง
ค่ะ
ในการทำความสะอาดช่องปากแล้วก็หลังจากใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าปากจะเบาสะอาดเกลี้ยงแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่น
นะคะสะอาดจริงๆอันนี้ยืนยัน
ตื่นเช้ามาเนี่ยไม่มีกลิ่นบูดน้ำลายตอนเช้ารับประกันเลยค่ะถามคนข้างๆได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะแล้วปกติแล้วก็คือแปรงฟันอย่างน้อยนะคะก็คือเช้าแล้วก็เย็นแต่ถ้ามีโอกาสก็คือสามารถแปรงดูแลสุขภาพช่องปากและฟันได้ทั้งวันหรือทุกครั้งหลังมื้ออาหารอันนี้เนี่ยคือใช้ในปริมาณที่น้อยแต่ว่าไม่ได้แรงไม่ใช่ว่าใช้น้อยเพราะว่ามันแรงหรือเปล่ามันไปกัดปากหรือเปล่าไปกัดฟันให้ฟันบางหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ไม่ใช่เลยใช่ค่ะแต่เป็นเพราะโน้ตฮาวในการผลิตของยาสีฟันเดนตาเมดจริงๆแล้วถามว่าเดนตาเมดหลอดนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้เทียบกับยาสีฟันทั่วๆไปเนี่ย
ไม่ใช่เลยนะคะค่ะ
ขนาด160 กรัมได้ถึง2หลอด
โอ้โห
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ใช้ยาสีฟันเดนตาเมดเนี่ยนอกจากจะได้สรรพคุณได้คุณภาพที่ดีของยาสีฟันแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นคน in trend ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยเพราะว่าสามารถที่จะลด packaging ซึ่งเป็นขยะได้อีกต่างหากด้วย
ใช่แล้วนะคะก็คือหลอดเล็กๆแบบนี้แต่ใช้ได้นานนะคะแล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพิสูจน์ด้วยตัวเองจริงๆเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องหาวิธีการในการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันให้ดีแล้วก็เป็นบุคลิกภาพของคุณด้วยนะคะวันนี้เอามาแนะนำไม่พอคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์มาแจกกับคุณผู้ชมด้วยในช่วงท้ายรายการอย่างที่สัญญากันเอาไว้นะคะวันนี้คุณวีรวรรณมีมาฝากคุณผู้ชมกี่สายดีคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับ ผู้ฟังผู้ชมนะคะ ในที่นี้เนี่ยบริษัทเองเนี่ยนำมาพิเศษให้เลยนะคะ20สายแรกนะคะเราจะแจกผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเดนตาเมดขนาดเดินทาง
ค่ะ ขนาดเดินทางไซส์เล็กนะคะ
ไซส์เล็กเนี่ยค่ะ
อุ้ยแต่อันนี้ก็ใช้นานมากเพราะดิฉันก็ทดลองเริ่มใช้จากไซส์นี้นะคะนาน
ใช่ค่ะ
ใช้นานเพราะใช้ในปริมาณที่น้อย
ไซส์นี้ถ้าเกิดว่าใช้ติดต่อกันนะคะแปรงเช้าเย็นเนี่ยคนนึงเนี่ยได้ประมาณ
ค่ะ
2-3 สัปดาห์คุ้มมากนะคะ
ค่ะเกือบเดือนครึ่งเดือนกว่านะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาทันทีตอนนี้นะคะให้20สายแรกที่โทรเข้ามาท่านละ1หลอดพกพาหลอดเดินทางนะคะที่หมายเลข
ค่ะ
0868835858 ย้ำนะคะ 0868835858 เฉพาะช่วงเวลานี้แล้วก็20สายแรกที่โทรติดก่อนเท่านั้นนะคะท่านละ1หลอดขนาดเดินทางขนาดพกพาค่ะก็สามารถใช้ได้นานถึงประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยนะคะคุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะเอาละช่วงท้ายนี้นะคะให้คุณวีรวรรณฝากอะไรกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเดนตาเมดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานจริงๆนะคะแล้วก็มีจำหน่ายในตามท้องตลาดทั่วๆไปด้วยหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นมาแต่สำหรับใน Joy and Coin เนี่ยนะคะ ค่ะ อยากให้ทุกๆท่านที่สนใจเนี่ยนะคะมาซื้อได้กับบริษัท Joy and Coin Corporation เพราะว่าจะได้ในราคาพิเศษนะคะแล้วก็สามารถที่จะได้คะแนนคืนกลับไปด้วยนะคะเรียกว่า
ค่ะ
เปลี่ยนรายรับ
รายจ่าย
รายจ่ายให้เป็นรายรับ
ค่ะ
ได้ด้วยนะคะ
นะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นี้ไปติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่
ค่ะ
Joy & Coin ค่ะสำหรับสมาชิกนะคะก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้เรามีหลายขนาดหลายไซส์ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะแค่ใช้ครั้งแรกก็จะรู้สึกเลยนะคะสัมผัสถึงความแตกต่างได้เลยอยากให้ลองใช้จริงๆแล้วก็สนใจรีบโทรมานะคะ
เอาละค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดยาสีฟันเดนต้าเมดคุณวีรวรรณ ณัฐกุลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็เป็นผู้โชคดีใน 20 สายแรกนะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามผลิตภัณฑ์สั่งซื้อสินค้าสมัครสมาชิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center หรือว่าดูได้จากทางเว็บไซต์ของเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ